สวัสดีจ้า เอฟ ซี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดเพาะ เพิ่งในแม่เห็ดอีหยังคือคือคือเห็ดปวกแท้ จะพาเลาะหาเห็ดเพาะ โอ้ยมันบ่เป็นเห็ดปวกซะว่าเนาะ พุ่นเข้าไปทางไหนๆพุ่นแม่นเพิ่นได้แล้วว่าเพิ่นเคลียร์อยู่ทางพุ่น นั่นเลยสายนั่นมันจังออก ปาบย่างไปพุ่นหั่น ไปหาเห็ดเพาะนำกันจ้า มันสะท้อนแสงมันย้อนแสงนะ มันร้อน อันเฮาเคี่ยไปมันก็ได้ล้นแหม สามชัยกาฬสินธุ์ ที่ภูกระแตบ้านห้วยยาง สามชัยกาฬสินธุ์จ้า ฤดูกาลเห็ดเพาะมาแล้ว เห็ดเพาะนำเห็ดปวกผม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดโขน อันภาษา บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวก ออกพร้อมกันเลยถึงเห็ดปวกถึงเห็ดเพาะ มาเลาะห้าเก็บก็พอได้แกงไข่ก็หาซื้อที่มันแพง โลละห้าหกร้อย มาเลาะเก็บเอา เห็ดเพาะอ่อนๆแกงหอมๆนี่เห็ดเพาะห้าๆเอง แกงใส่ผักติ้วอ่อน เอาไหมฮัม คันมันเป็นของเฮาจังไดก็ได้คือเก่า <laughs> อันในคันเป็นของเฮาจังได อันนี้มันแมงกินูนกินต้นนี่ แมงกินูนกิน เอออันค่ะ มาเด้อดงใหญ่นี่นั่นก็บ่แม่นดอกก็มีเห็ดคือเก่า แต่ว่าหอยคนขวดอยู่ดิล่ะ หอยคนขวดอยู่
มีอยู่หอยคนขวด
อืม
ไม่หรอกไม่มี ขวดมันคือเขาขวด โทรหาแม่เยอะ
ก็ไปหาเนาะหาเข้าได้ทางนั้นเนาะ
มันมาตายก็ต้มนั่น นี่คนที่ว่า บ่บ่แม่นตั้งเว้าแม้แต่ผดมันข่อยก็บ่เห็น
นั่นนั่นอยู่ซ้ายทางนั้น โอ้ยเมื่อวานนี้บุญ ที่อาบไปให้นี่ข้าวอากลากเลยดิอันเสียมันนั่น โอ้ยจนโอ้ยกูอีตนเฮ็ดเด้ว่ะ
เจ้า เจ้านั่นได้หลายเติบมันบ่ละล้อหมู่บ้านนั่น
ได้บางขีดนึงนี่แหละ เพราะว่ามาแป๊บเดียว อันเฮาเขี่ยไปมันเห็นโลด ห้าล่างดอกมันก็ร่อนออก
เจ้าบ่เคย
<laughs>
กูว่าเห็นมองไปหากูก็เดียวเห็นมันจะไปแย่งแล้วตัว
เห็นแล้วบ่
เขาใส่เรื่องก็ได้แต่ว่า
เราได้อยู่บ่
มีอย่างลาวานั่นลาวา
<laughs> นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ตรงไปขึ้นนี่เลย เห็ดที่อยู่ดอนนี่
เห็นเขาได้ไปแย่งแล้วแต่ความน่าจะบึงเนาะ ได้เบียดอยู่ข้างนอกพี่ นั่นแหละไปบูปลาลงก่อยมันบอกกับพยกิจ
นี่ไป ไปยังก่อน เขี่ยเห็ดเห็ดมันออก อ่า <coughs> เอาอย่างเฮ้ย ได้แกงบ่น้อมื้อนี้ หอยข้าวควดนะ เขาเขี่ยเห็ด อันมุนมุนนั่นนั่นน่ะมองได้มุนมองนั่นแหละเห็ดพอออก นั่นเจอแล้ว
นี่อย่างป้าบวย
เมื่อวานนี่จนอีตูนมัน มันดอกน้อยแหม่ อันสดตัวสดเทละหลายๆดอกเอา
กินยัง
ปัญหาได้เสียหน่วยสิ
อ่าห้าได้เทละหน่วย
ยาที่หนูเออเอ๊ะ
สดเลยเทละอันเสาพุ่นเด้อมัน
เป็นกับสันต้มมือ ไปตาห่าวจังหน่อย
นี่แหละอันมาเมื่อวานนี่จนเสากับพ่อใหญ่ใจ แล้วป้าป้าเมียว่าอีตูนเห็ด เลยว่า
ก็เอี้ยมาลงหัวนี่
อันเข้ามาแต่เช้าดิเมื่อวานนี่ เข้าก็เลยได้ดอกใหญ่มันไหมผู้มานำก้นพระมันริม
เขาเรียกอร่อยง่ายมันเบิดตีนะรอบ
อ่า
โคกอีน้องบ่เฮ็ดให้คนผิดหวังจะเที่ยดอกคันเฮ็ดออก
อืม ได้รถติ
ออกตลอดโคกมัน อีหลีมา
อืม
โคกอีน้องนี่
คุณแต่ซุนเมืองเที่ยงถึงนี่ไว้
มันจะได้ไงอยู่ที่สูง
อืม
จากความขี้เกียจ มาคือเอากวาดถิ่น
เขาวังทำเป็นสิโปงแม่
บ่คันฝนตกมามันก็สิเต็มอยู่
ไม่มี
ขอจบไลฟ์สดส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า